จ้า
ครับสวัสดีครับสาวบ้านนาครับ
ว่างเนาะ
ครับว่างอยู่ครับช่วงนี้
โอเคจ้ะ
แดดแรงเลย
ไงเราโค้งสุดท้ายวันนี้เอา จัดหนัก
คงชุดเดียวคงไม่มั่นใจเอาสองชุดกันแล้วกันชุดเดียวมันเหมือนกับยังไงล่ะ
โอ้ ได้จ้ะ
คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย
ได้เนาะ
อ่า
ก็
ครับเผื่อมันพลาดชุดนี้มันก็โดนชุดนี้
จ้ะก็ให้พิจารณาเนาะถ้าไม่งั้นก็ฟันให้เน้นๆใคร ว่าไม่มั่นใจก็ใส่ชุดเต็มได้เลยเนาะ
ครับไอ้9ชุดผมให้ไปแล้วหรือยัง
9ชุดเดี๋ยวนะ
แล้วก็ลืม
น่าจะให้แต่
เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป
ใช่น่าจะชุดเต็มนะให้มาแต่ชุดเต็ม16ชุด
อ๋อ16ชุดเหลือชุด9ชุดยังไม่มี
9 ชุดเดี๋ยวนะเพราะว่าวันนั้นเราลงชุดไหนมั่งเนาะเราลงแค่ ชุดเลขมีที่มาชุดเต็มแล้วก็เลขปักหลักเนาะที่เราให้มาวันนั้น1 2 3
ไม่เป็นไรวันนี้เอาสองชุดนี่แหละสองชุดนี้คือทีเด็ดแล้วแหละ
จ้ะ จ้ะเอาชุดที่เด็ดเลยเนาะโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
ครับผมโค้งสุดท้ายสรุปโค้งสุดท้ายพร้อมกับเลขมีที่มาเลย
ก็ จ้ะ จ้ะได้จ้ะไปค่ะโค้งสุดท้ายเราแล้ว
วิ่งบนไปที่เลข5ครับผม
วิ่งบนไปที่5จ้ะ
ครับผมชุด2ตัวมี75กับ85
75กับ85ค่ะ
เต็ง75
เน้นหนักคือ75เนาะ
ครับผม
จ้ะ
ชุด3ตัวก็มี875
875
แล้วก็785
785
ครับผมสองชุดนี้แหละครับได้เงินแน่นอน
โอ้คือบนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
บนอย่างเดียวเลยครับตรงๆเลย
โอ้ซื้อง่ายนะ
ครับ
จ้ะ เลขมีที่มาล่ะ
สองชุดนี้แหละถูกครับ
จ้ะ
เลขมีที่มากับไอเนี้ยมันตรงกันพอดีเลยเป็นเลข5
โอ้ค่ะ
ครับเพราะคลิปแรกผมก็ให้5ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะคลิปแรกเราก็ฟัน5ตัวเดียว
ใช่ใช่
จ้ะ
นี่แหละสองชุดนี่แหละครับผม75กับ85เนี่ยได้เงินแน่นอนวันนี้
ทีเด็ดทีเด็ดแล้วใช่ไหม แน่นอนเลย
ครับผม
โอ้7557นี่ชอบอยู่จ้ะ เลขสวยนะ
แต่มันจะซื้อไม่ได้มันครึ่งราคาผมว่านะ
ใช่7585เนี่ยมันก็ทุกงวดเลยนะ ที่เข้าโครงการน่ะ
75เนี่ย475เนี่ยยิ่งซื้อไม่ได้เลย
มันดังมาจากไหน
ผมไปหาลอตเตอรี่475ไม่ได้มันมาได้875
อืม คือส่วน
มันเป็นพศเกิดของ
จ้า
ราชนีรัชกาลที่9ไง 2475
อ๋อ อ๋อค่ะ
มันไปตรงเข้าพอดีเลย
จ้ะ จ้ะอ๋อ
ก็ถ้าอั้นมาก็น่าจะเป็น475เราก็เอาหลักร้อยใส่ตัวอื่นไป
จ้ะ
มันก็ซื้อได้เต็มแต่2ตัวคงครึ่งราคาแน่นอน
คือ อืมจ้ะ
ใจเพราะว่าได้สูตรดีมาด้วย
จ้ะ อ๋อคือ ตัดดับตัดอะไรใช่ไหมคะ
ใช่สูตรดีมันคือได้มา5กับ1มาตัวทีนี้1 ก็ดับไปแล้ว
อืม จ้ะ
สูตรหนึ่ง7กับ8มาตัว
จ้ะ
ก็โยนใส่เลย7585เลยครับ
อ๋อก็875 785มันก็ตัวเดียวกันนะเนี่ย ใช
ใช่ใช่
่
ปกติ8เนี่ยมันจะไม่มางวดนี้มันเพราะว่ามันโดนดับ10หน่วยสูตรนี้ดับ10หน่วยมา24งวดแล้ว
ถ้ามาก็คือได้หลักร้อย
แต่ถ้ามันดั บอยู่เลยมันจะออก75ชุดเดียว
ค่ะอ๋อ
แต่ถ้ามันดับไม่อยู่8มาจะโผล่ที่หลัก10เลยคือ85
ค่ะจ้ะ
ผมก็เลยต้องวางไว้ให้2ชุดไง
จ้ะ
เผื่อมันดับไม่อยู่เพราะมันดับมานานแล้วไงตั้ง24งวด
อ๋อ จ้ะก็ประมาณนี้
ครับสูตรทุกสูตรมันมีผิด มีถูกแต่เราไม่รู้ว่ามันจะผิดตรงไหนเราก็เลยกันไว้หน่อยว่าคงไม่เป็นไรเพราะมันแค่2ชุดเอง
จ้ะค่ะอืม
ครับ ก็ให้
ก็
FC ลงทุนกันแล้วกันโชคดีเนี่ยผมมั่นใจ
จ้ะ ค่ะถ้าใครสงสัยอะไรก็
เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่เมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ ฝันดีแสดงว่าจะมีโชคเนาะไม่แน่นะตัวเลขอาจเข้าแล้ว
ใช่ ฝันว่าเขายิงไอ้ปืนใน ไอ้ M79 สมัยที่เป็นทหารพรานน่ะ
จ้า
ผมก็หลบอยู่มันมองอยู่มันลอยลงมานึกว่ามันเตลิดอ้าวมันหมดแรงมันย้อยลงย้อยลงมาใส่ตัวเองอ้าว
อ๋อ
นึกได้สงสัยเลขโดนแน่ๆอย่างนี้โดนยิงเต็มๆเลย
โดนแน่ๆ เข้าแล้วยังไงก็ให้ได้เฮเนาะ
ครับ ครับครับหลบไม่พ้นอ่ะโดนเลยอ่ะโดนเต็มๆเลย
จ้ะ ค่ะ โอ้ตัวเลขเข้าแล้วแหละยังไงก็โชคแล้วแหละ
ครับครับสองชุดนี้แหละครับมั่นใจงวดนี้
ก็ จ้ะถ้าสงสัยอะไร
ถ้าสูต
จ้ะ
รชุดเนี้ยมันเดินนะ
ค่ะ
โอกาสที่จะถูก โอกาสที่จะถูกก็มีอีกเยอะเลย
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ก่อนสิ้นปีนู่นมาน่ะนับแค่ปีนี้นะ
จ้ะ
ผิดครั้งเดียวสูตรหลักสิบคู่ขี้
อ๋อจ้ะ
ผิดงวด46
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาก็ลงไว้เลขขี้มันก็มาขี้
อืม จ้ะ
งวดนี้มันก็ลงขี้อีกหลักสิบ
จ้า
หลักหน่วยก็ลงขี้อีกหลักหน่วยมันมีสูตรที่มันเด่นมันมี925 พอ9ดับ2ดับมันลงขี้มันก็เหลือ5ตัวเดียวมันชนกับเลขวิ่งเราเลย
จ้า ค่ะอืม
ครับ
จ้ะก็ตามนี้ถ้าใครสงสัย
จากวันนี้ได้เงินแน่นอน
จ้ะ
ครับผม
โทรหาได้โดยตรงเนาะเซียนถามเนาะค่ะติดต่อทางเซียนได้โดยตรงตามเบอร์โทรเนาะค่ะวันหวยออกถ้าใครอยากได้เด็ดๆก็โทรหาเซียนได้โดยตรงเนาะ
ครับผม ได้เลยครับ ได้ครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ ทางเซียนปากช่องโค้งสุดท้าย ฟันแข็งๆ ตรงๆ บนอย่างเดียวจ้ะ 16 ตุลา 68 เซียนปากช่องวิ่งบนฟันไปที่ 5 จ้ะ 75 85 875 785 โอ้ พี่น้อง ฟันขาดคือ 75 เม็ดเดียวตรงๆ ไม่ต้องกลับจ้ะ ซื้อง่ายจ้ะ ผู้ใดทุนน้อยเด้อ 75 เม็ดเดียวโคโลจ้า สำหรับชุดเต็มเนี่ยจ้ะ เลขปักหลักพร้อมจ้ะ วิ่งไปที่ 7 กับ 8 หลัก 10 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 หลักหน่วยมี 5 มี 6 มี 7 มี 8 เพิ่นเลยให้วิ่งหาจ้ะ ทั้งหน่วยทั้ง 10 นี่ มันชนกันไปที่ 5 ชุดเต็มมี 65 66 67 69 75 76 77 79 85 86 87 89 95 96 97 99 ถ้าผู้ใดจะเอาชุดเต็มกะได้เด้อพี่น้อง แต่เพิ่นตัดให้เน้นๆ แข็งๆ คือ 75 แล้วก็ 85 โค้งสุดท้ายสำหรับผู้ทุนน้อย แต่ว่าสาวบ้านนาว่าให้จอบชุดเต็มพร้อมจ้ะ สงสัยหยังตามเบอร์โทรเด้อ 0931414619 โทรหาเพิ่นได้โดยตรง เนี่ยค่ะ 95 ก็งามเด้พี่น้อง เพิ่นฝันว่ายิงปืน 79 แหมค่ะ มันสิบ่ 9779 ติ นี่ บ่แน่เด้อจ้ะ ก็ลองเบิ่ง เพิ่นฝันว่ายิงปืนแล้ว ปืนน่ะ แรงปืนน่ะ กลับมาโดนตัวของเซียนปากช่อง เพิ่นเลยคิดว่าเลขสิเข้าคักๆ จ้ะ เอา บ่แน่ค่ะ เลขอาจจะเข้าเต็มๆ เนาะ เพราะยิงถืกตัวของเซียนปากช่องจ้ะ ก็ถือว่าฝันดี เอา ผู้ใดเห็นในคลิปนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น ก็ถือว่าฟันให้แข็งๆ แล้วค่ะ สองหาง 75 แล้วก็ 85 ทุนน้อยจัดหนักๆ คือ 75 จ้ะ เอา เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า